วิธีการระมุนละม่อมซึ่งผมเชื่อมั่นว่าครับด้วยคุณค่าของความดีนะครับด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ของสยามประเทศเราเนี่ยนะครับผมมั่นใจครับว่าธรรมะ ย่อมชนะอธรรมนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่วันนี้ในสิ่งในสิ่งที่อยากจะวิงวอนนะครับซึ่งฟังแล้วเนี่ยท่านวิทยากรทั้งสองท่านกำลังเริ่มที่จะจัดทำสภาประชาชนซึ่งเป็นการติดอาวุธทางปัญญานะครับติดอาวุธในแง่เชิงข้อมูลของพลังงานนะครับเพื่อที่จะสร้างการเรียนรู้ทั้งสองด้านหมายความว่าเป็นการสื่อสารสองทางซึ่งผมเองนะครับก็รู้สึก ฟังดูแล้วดีใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านซึ่งเป็นเจ้าของพลังงานของประเทศไทยเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการติดอาวุธทางปัญญาเพื่อที่เราจะได้ขยายผลบอกต่อไปยังพ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆของเราวันนี้เราเริ่มเป็นแสงเทียนที่ตัวเรานะครับหลังจากนั้นนำแสงเทียนที่ตัวเราขยายผลต่อไปแล้วเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อ ความผาสุกแล้วก็รุ่งโรจน์ของพวกเราพี่น้องชาวไทยครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเรายังคงมีอีกหนึ่งวันนะครับในส่วนของการปฏิรูปปลายน้ำนะครับซึ่งก็จะครอบคลุมในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนน้ำมันนะครับซึ่งสำคัญมากทีเดียวแล้วก็เป็นเรื่องของกลไกราคาตลาดการจำหน่ายเชื้อเพลิงสำเร็จรูปและกิจการไฟฟ้าซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการสัมมนาพลังของการเสวนาพลังงานไทยพลังงานใครแล้วทำไมต้องปฏิรูปครับสำหรับวันนี้ผมณรงค์รัตน์และอาจารย์วิทยากรทั้งสองท่านต้องลาพ่อแม่พี่น้องณเวทีแห่งนี้ไปและลาพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทาง ไทย เอเนอร์จี เน็ตเวิร์ก ดอท โอ อาร์ จี แล้วพบกันพรุ่งนี้ในวันและเวลาเดิมสวัสดีครับ
พี่น้อง